รีวิวชีสแมคโคร สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท คุ้มไหมที่จะซื้อมาลองมาดูกันค่ะ
Oh, I have a lot of different cheese. Emmentaler, cheddar cheese, Gouda, Parmesan, and Edam. Oh la la. Mmm, Emmentaler. Mm. Cheddar, don't have so much taste. Gouda, my favorite. Parmesan, normally only on the spaghetti. Really have taste. And Edam, my favorite will be Parmesan. All this cheese worth to buy for two hundred seventy-nine baht. Only have a little bit fresh bread.
เอมเมนทาร่านะคะ เค็มๆค่ะ อันนี้ red cheddar ค่ะ เค็มๆเหมือนกันค่ะ มีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะ ไม่ได้อยากกินเลยค่ะอ้าอันนี้เค็มมาก มันคืออะไร เกาด้าค่ะ ไม่มีความอร่อยเลย อันนี้พาร์มาซานค่ะ ปกติเห็นเขาโรยในพิซซ่านะคะ โอ้ยนี่ก็แย่ สุดท้ายอีดำค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ไม่เอาค่ะ ไม่กินค่ะ
เฟี้ยวแน่นอนได้กินตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันวันนี้ อันแรกเอเมนทาร่า อร่อยอ่ะ นิ่มๆ นมนมนัวนัวๆ ไม่เค็มมาก อันที่สองเป็น red cheddar อันนี้สีจะชัดเจนมากอืมกลิ่นกลิ่นเค็ม เหมือนจะเค็มแต่ไม่เค็ม ต่อไปเป็นเกาด้า อันนี้กินบ่อย อืมอร่อยอ่ะพามาซานกลิ่นเค็มกว่าเพื่อนเลยกลิ่นแรงอันนี้กลิ่นแรง อือหืออันนี้เค็มปัดเลย ส่วนอันสุดท้ายอีดำ อืม ซื้อเลยเด็กๆ อยากลองหลาย ๆ แบบคุ้ม
เอเมนทาร่านะคะ เป็นแบบชีส basic ต่อด้วย Red Cheddar นมนมไม่ค่อยเค็ม เกาด้า สีอ่อนแต่รสชาติเข้ม ต่อไปพาร์มาซาน อันนี้ป้าบอกว่าป้าชอบ ต้องเอามาขูดขูดขูดแล้วก็ไปโรยในสปาเกตตี้อ่ะ อันสุดท้ายอีดำค่ะ กินเยอะจนมันตีกันหมดแล้ว ใครที่อยากลองหลาย ๆ แบบในราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเป็นราคาที่คุ้ม ขอให้สนุกกับการชิมชีสนะคะ Say cheese.